สวัสดีครับ เอฟ ซี พี่น้อง ช่องวิถีชีวิตชนเผ่าไทข่ามื้อนี้บ่าวนิดสิพามาเก็บเห็ดนะครับมื้อนี้ เห็ดตายใกล้หม้อแกงนะครับ อยู่ข้างๆเฮือนนี่ครับปลูกไว้ นะครับเดี๋ยวกะซี สอนวิธีเอาให้เบิ่งนะครับมื้อแลงเอาไปแกง มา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  เอฟ ซี มา โอ้ย คักเด้ พวกนี้ เห็ดปวกเห็ดปวกเกลี้ยงมันแนวนี้แหละครับ เอฟ ซี
ล้างเล็บปวกเข้าบ้านเนี่ย
อ่าตัว ผู้ใดต้องการมาเก็บเห็ดปวกก็มาเก็บช่วยกันนะครับเด้อนี่วิธีเอาครับบ่ยากบึบ
ว่าแม่นเพิ่นเป็นผสมพันธุ์
แบบเดียวโลด
ถ้าตัวมันออกลายเป็นนี่บอก
อืม
เอา
ถ้าตัวหนอกพวกเลย
เอาเลี้ยงเนาะ
อ้าวปลูกเนาะ เอฟ ซี นี่ครับวิธีเอาน่ะเอาง่ายๆ ครับเอาแล้วก็ใส่กระตานะครับเป็น เอฟ ซี ท่านใดอยากมาเก็บน้ำบ่าวนิดกะ มาครับผม
พี่นอกหัวพี่เฮ้ย
โอ้ยหัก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  โอ้ย
โอ้ยมืออื่นกูบ่เฮ็ดเวียกเลยเว้ย
เป็นไงเรียกไปได้ไดบัด
หาเก็บเห็ดปวก
โอ้ยมันมือมันกระบาลหมดแหละนี่นะนะครับนี่
หักเสียดายแต่ว่าถือผลนี่แหละ
นี่ โอ้ย มันถึงฝนเนาะ
อืม
ไม่คุณนะพี่น้อง เอฟ ซี โอ้ย วิธีเอา นะครับ
รู้ใจว่าเห็ดปวกออกเนาะบะ
เอาก็ปลูกไว้
เอามันเอาเนาะมันปลูกไว้พี่กายนี่ดิ
จอบอยู่คู่มือ
นะครับพูดนะ โอ้ กำลังสีบานก็มี ครับ เอฟ ซี โอ้ยหักเบิด
โอ้ยมันมันบ่บ่ฝนบ่ตกนี่บ่เว้าได้
โอ้ยพูดนะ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  ดอกดอกเฮ็ดครับดอกเฮ็ดดอกเฮ็ด <laughs> โอ้ พูดนะพูดนะ พูดนะครับ
เคยออกดูออกงับไปเรื่อยๆทีนี้หันนะเฮ็ด
โอ้ยดอกนี่งามขนาดครับ เอฟ ซี
อยู่พังนั่นนะเฮ็ดไก่น้อย มันหักแดดลงบ่ใหญ่
พูดนะครับ มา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 เก็บเห็ดเก็บเห็ด โอ้ย
เฮ็ด เฮ็ดอีหมูบ่
อ่าตัว ปาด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 อันนี้ นะครับแต่ว่าผมอยากให้ เอฟ ซี เบิ่งเนาะครับว่าการเก็บเห็ดนี่ก็เห็ดเห็ดเห็ดปวกนี่คันว่าพูดถึงคันอยู่ในป่าจริงๆนะครับ ถ้าว่ามัน มีการฉีดยาแล้วนี่เห็ดปวกอันนี้เห็ดปวก ที่ออกดีได้กว่ากว่าบ่ถือยาเด้อครับเด้อ อยากอยากฝากไว้ว่า ถ้าบ่แม่นอัน เห็ดที่เฮามั่นใจเนาะครับเนาะ ก็อยากฝาก เอฟ ซี ไว้ บ่ให้กินนะครับเนาะเพราะว่าเห็ดปวกนี่ถ้าว่าถือยาฆ่าหญ้า
เห็นหมูห้องว่างว่าว่าแม่นเพิ่นเพิ่นผสมหมู
มันสิ มันสิอันนั้นนะครับ
ห้องว่าแม่นเพิ่นผสมหมูดอก
มันสิมียาฆ่าหญ้านะครับเนาะ นะครับ
ถ้ามันขึ้นนะมือที่สาม
ก็ โอ้เห็ดปวกครับเนาะก็วิธีก็คือบ่าวนิดเว้าแหละครับ พูดนะ น้ำเนาะครับเนาะใครแน่แต่ว่าปลูกใกล้บ้านบ่ค่อยมียุง เบิ่งนี่เฮ็ดก็เฮ็ดแท้ๆ ลาปากเลยเด้อครับเด้อมื้อนี้นะเออโอ้ยังจะหักอยู่เว้ย เบิ่งนะครับพอดีตอนนี้มา มา มายามแรงๆครับพอดีมันบาน พอดีคัก เนาะครับมานะครับมีแต่เฮ็ดทั้งเบิดครับนี่ต้องใส่ไก่ตอดมันมันอยู่ใกล้ๆบ้านเนาะ เหลือแต่ตอมัน นะครับ เบิ่งนะครับเพิ่นปลูกเห็ดปวก ไว้อยู่ข้างเฮือนนะครับเขาเอื้อนนี่แหละครับเขาเอื้อนว่าตายใกล้หม้อแกงนะจื้อไว้เด้อครับ นกจะเฮือนมากับพระราชเห็ดปวกครับอยู่โศกแมวเด้อครับเด้อเผาคาเฮานี่แหละ ผู้เบิ่งก็เบิ่งนะครับผู้เก็บก็เก็บ
เป็นหยัง จะสร้างกูก็ได้สร้างเขาไปอยากหาห้ำซอย
นี่ครับในเห็ดปวกนะครับ เอฟ ซี มีแต่ดอกงามๆคือคุมือนี่ทุกสิ่งทุกอย่างก็ต้องปลูกกินเองเลยเนาะครับเนาะ เพราะว่าเขาจะไปเก็บในป่าในดงก็อันตรายต่อชีวิตนะครับจักอะไรยุงจักอะไรเสือจักอะไรยาฆ่าหญ้า
เดือนหน้าบ่
คุณนะนี่ครับนี่
เก้าเดือน เดือนสิบคุณแล้ว สิงหา สิงหากันยาเออกันยาเจ้าเสื่อมก่อนเดือนหนึ่ง ตุลาของเราสิ
ฮึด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  นี่ดอกหนึ่ง โอ้โหกำลังจูม เอฟ ซี ครับ มาคนเดียว เจอคนเดียว ไม่เกี่ยวกับใคร โอ้โหจุ่มๆทั้งนั้น นี่ครับนี่ นี่พี่น้อง เอฟ ซี อู้ เห็ด เห็ดกับเห็ดกระเดียกระดอ เด้อครับเด้อ โอ้ยหักหัก นี่ครับ โอ้ยนี่ดอกนี้ ดอกนี้ก็สวย นะครับ อือฮึ จุกกู โอ้ย อากาศชื้นๆอย่างนี้ จะไปรอดหรือครับ หาเบิ่งอีกครับ เอฟ ซี มาเบิ่งดูมันสิพอได้ แกงอยู่บ่ นะครับ โอ้โห อันนี้ขี้สูตรครับขี้สูตร ขี้สูตรหรือว่าตับดินนะครับ ตรงนี้ นะครับ ที่นี่ คือที่ของ เห็ดดินนะครับโอเห็ดข่าบ่ ครับไอ้เห็ดข่าเห็ดข่าเห็ดข่า เห็ดข่าก็มีเอา เห็ดข่า โอ้โห เห็ดแดงก็มีนะครับ เอฟ ซี เดี๋ยวผมจะหาเห็ดแดงสักสามสี่ดอกโอ้จุกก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 ุก นี่ครับเห็ดแดงเห็ดแดง เห็ดแดงเห็ดแดงเห็ดแดง เห็ดแดงเห็ดแดง นี่ฮะ งามคือกันได้เห็ดแดงก็ได้ ดอกน้อยมันก็มี โอ้นี่ดอกนี้ดอกนี้ นี่ก็แมนนะครับเด้อ เอฟ ซี เห็ดแดงนะครับเด้อ โอ้นี่ดอกนี้นี่นี่ โอ้กุ๊กกุ๊กกุ๊ก เห็ดแดงเห็ดแดงเห็ดแดง เห็ดแดงเห็ดแดงเห็ดแดง หรือสีเห็ดเรียกแล้วเด้อครับมื้อนี้ เห็ดแดงโอ้ดอกนี่งาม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  เอฟ ซี นี่ กุ๊ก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  เห็ดก็เห็ดแท้แท้มื้อนี้ อ้าย เห็ดก็เห็ดแท้แท้ น้อง เห็ดแดง ธรรมดามันจะออกลายเลย เอ้ยดอกโอ้เทาเนาเนา เทาแล้วนี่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  โอ้โหดอกนี้ดอกใหญ่ครับ นี่ไง เห็ดแดง เห็ดแดงและเห็ดน้ำหมากนะครับเนาะ เห็ดแดงก็มี เห็ดน้ำหมาก อืม มันอยู่ในห่มแคนนะครับ เออ อ้าตัวมีแต่กแคนน้อย อ้าตัว ตุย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  นั่นไหนกะมาดิสิขออนุญาตเก็บก่อนเนาะครับเนาะนั่นไหนกะมาเบิ่งครับวิธีการแกงเห็ดก็ได้ตามมาเนาะครับเนาะสำหรับคลิปนี้เอาไว้สำนี้แหละครับเก็บเห็ดก่อน สวัสดีครับ